สถานการณ์โควิดที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยเราพบเลยว่าหลายคนเนี่ยที่ลงทุนในธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยมันเกิดหยุดชะงักนะครับแน่นอนสินค้าประกันหรือการวางแผนเรื่องของกองทุนฉุกเฉินในเรื่องของสุขภาพเนี่ยกลับมาช่วยเขาในช่วงวิกฤตการลงทุนนะครับเราเคยเข้าใจว่าเราคงหารายได้ได้ประมาณนี้แหละเราคงโอเคแล้วนะครับแต่พอเราก้าวมาแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองครับเราก็รู้สึกว่ามันมีพื้นที่ของการพัฒนาตัวเองแล้วก็เพิ่มเติมรายได้ให้เรามากกว่าขีดจำกัดหรือความสามารถที่เราเคยประเมินตัวเอง ครับผมโจ๊กนะครับศุภชัยนะครับปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาชีวิตและการเงินนะครับภายใต้บริษัท AIA นะครับปัจจุบันก็มีการทำงานในรูปแบบของการให้คำปรึกษานะครับในเรื่องของการจัดการการเงินแบบองค์รวมนะครับแล้วก็มีIC License นะครับหรือผู้แนะนำการลงทุนนะครับโดยการอนุมัติจากกลต.นะครับปัจจุบันก็มีการศึกษาเรื่องของการวางแผนการเงินผ่านรูปแบบของสมาคมนะครับแล้วก็ ThaiPFA เนี่ยก็เป็นหนึ่งในศูนย์ฝึกอบรมนะครับที่ได้มีการเข้าไปร่วมเรียนรู้นะครับแล้วก็ถูกติดตั้งวิธีการทำงานเนี่ยเพื่อให้เข้าไปช่วยเหลือคนในสังคมนะครับในการบริหารจัดการเงินอย่างต่อเนื่องครับอันนี้เป็นรูปแบบของการทำงานในปัจจุบันครับ จุดแรกคงเป็นความสนใจนะครับในการวางแผนภาษีของตัวเองนะครับแล้วก็เห็นโอกาสว่าจริงๆแล้วเนี่ยการวางแผนโดยใช้สินค้าประกันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการภาษีอยู่แล้วนะครับก็เลยเห็นโอกาสว่าถ้าเราไปช่วยคนในสังคมวางแผนภาษีได้เนี่ยแน่นอนเราสามารถจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปของสินค้าประกันได้นะครับแต่มากกว่านั้นครับพอเข้ามาศึกษาในธุรกิจประกันเนี่ยเราพบว่ามากกว่าการวางแผนภาษีครับจะมีอีกหลายเรื่องเลยที่เราสนใจนะครับหนึ่งในเรื่องนั้นที่เราสนใจมากๆนะครับก็คือการวางแผนเกษียณนะครับแน่นอนการวางแผนเกษียณเนี่ยเป็นโจทย์หนึ่งที่เราได้เห็นแล้วว่ามันมีความสำคัญนะครับแล้วก็ความจำเป็นในการที่ทำให้คนในสังคมเนี่ยอยู่ได้นะฮะอยู่ได้ดีนะครับซึ่งวันนี้ประเทศไทยนะครับเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยเรายิ่งรู้สึกว่าโอกาสในการทำธุรกิจเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็จะส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยได้มีการวางแผนเกษียณทั้งประเทศได้ดีด้วยครับ สำหรับความฝันที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบันต้องบอกว่าถ้าเทียบกับในอดีตเนี่ยมันก็มีการพัฒนาแล้วก็คิดตลอดนะว่าเรามีความฝันอะไรนะต้องบอกว่าความฝันเกิดขึ้นจากการที่เราเห็นว่าเราต้องพัฒนาตัวเองในทุกๆปีแล้วกันครับแต่ว่าถ้าความฝันในเรื่องของไลฟ์สไตล์ก็คงเป็นการท่องเที่ยวการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแต่ปัจจุบันความฝันที่ไปเกี่ยวข้องกับงานเนี่ยก็คงเป็นความฝันที่เราสามารถที่จะสร้างคุณค่าจากวิชาชีพเรานะครับการเป็นที่ปรึกษาการเงินรวมถึงการเป็น agent insurance เนี่ยได้ไปช่วยคนในสังคมให้มีการวางแผนการเงินที่มั่นคงครับแล้วก็มีรากฐานชีวิตที่มั่นคงโดยใช้สินค้าประกันนะครับแต่มากกว่านั้นเนี่ยเราก็สามารถไปเติมความรู้ให้คนเข้าใจเรื่องการวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบนะครับทำให้คนเนี่ยสามารถจัดการการเงินได้ดีครับอันนี้เป็นภาพความฝันที่เราตั้งใจเกิดขึ้นในระยะยาวของชีวิตและการทำงานเราครับเป้าหมายเนี่ยเราก็วางไว้นะครับซึ่งเราก็กำหนดว่าอย่างน้อยเนี่ยปีหนึ่งจะต้องมี100รายนะครับก็ผ่านไปปีขึ้นปีที่6นะครับกับการทำงานเนี่ยเราก็มีลูกค้าที่ให้คำปรึกษาเนี่ยแน่นอนมากกว่าเป้าหมายที่เราได้อยู่แล้วนะครับแต่การเริ่มต้นที่จะเป็นลูกค้าที่จัดสินค้าหรือเอาง่ายๆว่าซื้อสินค้าเนี่ยก็มีเฉลี่ยก็ ใกล้เป้าหมายครับแต่ก็ต้องบอกว่ายังมีเป้าหมายอีกยาวไกลที่เราต้องเดินหน้าตราบที่เรายังมีชีวิตและลมหายใจก็คิดว่าเราจะเดินหน้าแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อช่วยคนในสังคมครับ แต่ก่อนต้องยอมรับว่าเมื่อเราเกิดคำว่าความกลัวเนี่ยเราอาจจะหาวิธีจัดการไม่ได้นะแต่ปัจจุบันต้องบอกว่าด้วยภาพการทำงานแล้วก็การเรียนรู้กับการทำงานจริงเนี่ยรวมถึงเราเข้าคลาสในหน่วยงานหรือทีมงานที่เราทำงานด้วยเนี่ยการจัดการความกลัวที่ง่ายสุดครับก็คือการลงมือทำนะครับแล้วก็การอยู่กับความกลัวนั่นแหละเมื่อเราลงมือทำอย่างเต็มที่เนี่ยแน่นอนมันก็จะมีความเลิกกลัวหรือกลัวน้อยลงผมเชื่อว่าความกลัวเนี่ยไม่ได้หายจากผู้คนหรอกนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเรากล้าเผชิญแล้วก็อยู่กับมันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คงเป็นวิธีการจัดการก็คือเอาง่ายแค่เอาตัวเองไปลงมือทำหรืออยู่กับความกลัวนั่นเองครับจริงๆความกลัวในมุมของการทำงานเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยอยู่กับมันเนาะแต่มากกว่านั้นครับในความกลัวของคนในสังคมเนี่ยมากกว่าเรื่องของการกลัวที่จะลงมือทำมันมีความกลัวที่จะเกิดขึ้นกับหายนะของชีวิตเขามากมายนะครับทั้งเรื่องการเจ็บป่วยการเกิดภาวะเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุหรือแม้กระทั่งชีวิตเขาเนี่ยเมื่อจากไปแล้วเขากลัวว่าครอบครัวหรือคนที่เขารักเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่นอนสินค้าประกันจะเป็นส่วนหนึ่งเข้าไปช่วยทำให้เขาสงบสุขทางใจแล้วก็ลดความกลัวเขาได้ว่าโอเควันนั้นถ้าเขาวางแผนได้ดีครับแน่นอนสิ่งที่เขากลัวเนี่ยมันก็จะลดทอนรวมถึงอาจจะหายไปเลยก็ได้ถ้าเขาจัดการมันได้อย่างเต็มที่ครับในเรื่องของการวางแผนกลุ่มสินค้าประกันครับ ถ้าส่วนตัวคงไม่มีโดยส่วนตัวนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราเองเนี่ยยังไม่มีภาวะการลงทุนที่ถึงขนาดว่าเราพบว่าเราต้องใช้สินค้าประกันร่วมด้วยนะครับแต่ด้วยสถานการณ์การทำงานแบบผู้ให้คำปรึกษาดีกว่าครับก็เอาประสบการณ์จากลูกค้าหรือผู้คนที่เราไปให้คำปรึกษาเนี่ยเราพบว่าบางคนเนี่ยมีการลงทุนในรูปแบบของการทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งลงทุนในหุ้นก็ตามเนี่ยสิ่งที่เขาพบก็คือเขาเกิดเจอวิกฤตอย่างเช่นโควิดนะครับสถานการณ์โควิดที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยเราพบเลยว่าหลายคนเนี่ยที่ลงทุนในธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยมันเกิดหยุดชะงักนะครับแน่นอนสินค้าประกันหรือการวางแผนเรื่องของกองทุนฉุกเฉินในเรื่องของสุขภาพเนี่ยกลับมาช่วยเขาในช่วงวิกฤตการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการลงทุนทั้งค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจเนี่ยทำให้เขารอดวิกฤตได้จากการวางแผนและโอนย้ายความเสี่ยงไว้ดีรวมถึงการจัดการการเงินที่เขาจัดการไว้ในก่อนโควิดเนี่ยแน่นอนคนที่วางแผนได้ดีเนี่ยก็รอดวิกฤตครับ ความเป็นไปไม่ได้ในตอนแรกเราคิดว่าเราไม่สามารถจะหารายได้ได้มากกว่าที่เราคาดหวังในอดีตเนาะแต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ในธุรกิจที่เปิดโอกาสให้เราได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาศักยภาพตัวเองแล้วเราเคยเข้าใจว่าเราคงหารายได้ได้ประมาณนี้แหละเราคงโอเคแล้วนะครับแต่พอเราก้าวมาแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองครับเราก็รู้สึกว่ามันมีพื้นที่ของการพัฒนาตัวเองแล้วก็เพิ่มเติมรายได้ให้เรามากกว่าขีดจำกัดหรือความสามารถที่เราเคยประเมินตัวเองก็ต้องบอกว่าถ้าให้ประเมินก็คงเป็นเรื่องของการเห็นโอกาสแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนี่ยทำให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดที่เราเคยประเมินตัวเองไว้ในอดีตครับมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้ชีวิตคนไทยดีขึ้นกันนะครับ